สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ พี่น้องตอนนี้มาฮอดงานแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวมาหา
จะไปไหน
ไปถ่ายหน้าเวทีก่อนแป๊บหนึ่ง มีแต่ห้อยลม <coughs> น้ำดินทราย พี่น้องมาแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มเศษๆนะครับ เวทีกะเรื่อยๆใกล้สิแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าเราเดินทางไกลนะครับ เดินทางมาไกลแล้วก็บวกกับรถติดหลุม ก็เลยอาจจะล่าช้านิดนึง แต่ว่าทันเวลาชัวร์แน่นอน พี่น้อง ไก่ฟาวมากนะครับ <coughs> พิกัดเย็นนี้อยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนกอย ตำบลอีเท่าอะไรสักอย่างนี่แหละ
น้องอีเท่า
<laughs> หนองอีเท่า อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ซึ่งไม่ไกลจากบ้านแพงนะครับ
อันนี้คือไปพักบ้านแพงใช่ไหม
กลับไปนอนอยู่หอ แต่ก็ไม่ได้นอนหรอกนอนบ่ายโมง
ขนมบูดไปไหน
ไปของน้ำพากันท้องเสีย
โอ้ย ไปกินอย่างว่า
ฮะ ไม่ มีคนต่อให้
เดี๋ยวไม่ต่อว่า
ไม่รู้
กางเต็นท์ทำไมไม่ไปต่อไฟให้เขา
รถมันติดลมก็เลยไปหาอาบน้ำมา
ไปไหนมา
ไปอาบน้ำ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มันต้องหักเงิน มันต้องหักเงิน
เขาดูแลดีนะ
เขาเป๊ะอยู่แล้ว
ใช่ไหม ไปแล้วเหรอ
เป๊ะอยู่แล้ว
อ๋อมันตีไม่ได้เลยใช่ไหม
แต่ยกเว้น
อะไรอ่ะ หัวทำไม ยังไม่ได้พายให้หัวเลย
แต่ยกเว้น
เว้น
บางวันก็เลยนี้เลย
ฮะ
บางวันถ้าเกิดมีเหตุสุดวิสัยก็ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่
อ๋อ
อย่างเช่นวันนี้รถมาติดหล่มก็เลยไม่ได้ต่อไฟให้
อันสู้มาตากสุดกับมางุ้มตากข้างที่ไฟก็เสียบแล้วแค่นี้สิเอาไฟมาเสียบไฟกับหอยเลยดิแค่นี้มันสิเสียบปลั๊ก
ฮะ ก็พี่อะห้อยไฟให้หมดแล้วห้อยไฟ
สู้มาตากสุดกับมาแอนแง่งไฟสายตาก
พี่ไม่เป็นไร
ต้นน้ำชุดเช่า
ห้องชุด
อันนี้ห้องชุดต้นน้ำนะครับทุกคน ไม่ได้มาหาน้องนานมาก
เคสสวยจัง
อุ๊ย มันแบบเหมาะกับพี่นะ แบบคนแบบๆอย่างพี่
อืม อืม
เอากระเขาขายเนี่ยสู
อืม
นี่ซื้อแบบให้มันเหมือนกันเลยนะ อันนี้คือแบบเป็นหมีสีชมพูแล้วอีกอันนึงเป็นหมีสีน้ำตาล
อืมแล้วพี่เป็นหมีสีดำ
สีดำ จะเป็นเกย์อยู่บ่ย่าย
วันนี้พี่ไปนอนไหนไปนอนบ้านเหรอ
พี่นอนบ้านพี่ละพี่ละพี่แล้วก็พี่วัด ห่างงาน20 กิโลบ้านแกอยู่ยังตลาดพอดี ก็เลยไปนอนบ้านพี่ละ
จากหอมานี่ก็ประมาณ60 โล
อืม ก็ไม่ไกลก็ดีกว่าจะไปเสียเงินเนาะ
เนี่ยแต่ว่ากับบ่ได้นอนนอนว่า ขนของลงจากรถเบิร์ดเอารถไปล้าง
พี่ได้นอนอยู่ตอนพี่ละไปนอนเพราะพี่ละเอารถมาเช็คระยะพอดี
ของหนูไปเช็คอยู่ลพบุรีแล้ว
อ๋อที่ถ่ายลงอะนะ
เนี่ยเอารถไปเช็คเพราะเราต้องเช็คตลอดนะถ้าแบบมันขาดไปแบบเฮากับบ่อุ่นใจไง
ใช่เพราะเราเดินทางทุกวันไงมันต้องแบบ
เวลาขับรถ แมน มันเตือนทุกมือ <laughs> มันเตือนตลอดเนี่ยแบบมันครบอันนี้
เช็คตลอด แต่ว่าระยะมันแบบ
พี่ของหนูแป๊บเดียวเองนะ
เอ้า ดูระยะทางที่เราเดินทางสิ
จริง
ถ้าเป็นรถอื่นๆนะที่แบบอาชีพอื่นอาจจะโอเคแบบ อาจจะลืมจนแบบว่ามันโดนเช็คแล้วจนลืม
ของหนูเนี่ยเขากะระยะไว้จนถึงปีหน้าเลยนะครบอัน20,000นะ
ไม่ถึงนี่พี่แบบ
ของหนูว่าเอ้าเดือนกว่าๆถึงล่ะ
วิ่ง เออและเหนือก็กลัวๆก็ฮอดแล้ว
ถ้าเราต้องเช็คบ่อยมากเขาจนว่าน้องครับเพิ่งเช็คไปเองนะก็เลยว่าพี่มันครบแล้วมันพวกหนูเดินทางบ่อย
ต้องบอกเขาว่ารถเราเป็นรถหมอลำมาสัน
พี่ซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอ
เครื่องเดิม แต่พี่ปกติพี่เอาแต่เครื่องใหญ่มาถ่ายหรือเปล่าอันนี้พี่เอาเครื่องเล็กมา อาจจะเป็นเพราะเปลี่ยนเคสหรือเปล่า
13เหรอ 13หรือ 14
อันนี้ 13อันนี้13ซื้อตอนทำงานอยู่คาเฟ่อยู่ร้านกาแฟ และ14นี่มาซื้อตอนเป็นหมอลำ
อืม
ซื้อเพื่อมาถ่ายคลิปโดย
แต่กล้อง13สวยกว่า
เออแต่กล้อง13สวยกว่าอ่ะอันนี้พี่ไม่เถียงเลย
ใช่แต่ก่อนหนูใช้ XR XR ก็ว่าสวยแล้วนะ
XR ยิ่งสวย
สวยมาก เราใส่ไปใส่มาโอ้ยมัน
มันมีแบบ บิวตี้เล็กๆ
เออมันโอ้ยกล่องเดียวว่าอยากได้
พี่ก็เลยเอาไปให้น้องสาวพี่ใส่แล้ว
หนูก็เลยมาเปลี่ยนเป็น13 13กล้องสวยไปนี่สวยมันนวลมันแบบ
ใช่
พอมาเปลี่ยนเป็น14เอ้าขนาดรุ่นท็อป
14พี่งงแฮงไม่รู้เครื่องอื่นเป็นไหมแต่แบบเครื่องพี่อ่ะพี่ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรแต่ว่า กล้องพี่เนี่ยมักซูมแล้วก็เบลอ ถ้าไม่ซูมก็แบบเหมือนถืออยู่เฉยๆเนี่ยก็เบลอไปเอง
ไม่สวย ถ้าแสงไม่พอแบบแสงไม่พอจริงๆก็ไม่สวย
มันชอบเบลอ แต่มันมีกล้องอันหนึ่งพี่อ่ะ ไปถาม บักหยืออยู่ผู้จัดการ ถามพี่หยือผู้จัดการพี่หยือแกใช้
ซัมซุงเหรอ
ซัมซุงหรืออะไรนี่แหละ พี่เลยถามหยือว่าแกใช้กล้องอะไรถ่ายรูปให้เพราะมันพี่ถามว่าแกเอากล้องถ่ายเหรอกล้องที่เป็นกล้องถ่ายรูปน่ะแล้วถ่ายหน้าฮ้าน รูปชัดมากชัดเหมือนกล้องถ่ายน่ะ มันแล้วมันก็เลยบอกว่าไม่ใช่แกใช้โทรศัพท์ของอะไรเนี่ยซัมซุงอะไรสักอย่างนี่แหละ
S23หรือเปล่า
ไม่รู้
ตอนนั้นหนูก็อยากได้ S23
ถูกกว่าด้วยนะมันถูกกว่า iPhone ด้วย
มา
พี่ก็เลยว่าเดี๋ยวพี่จะไป
อัลต้า
ถ้ามีเงินจะซื้ออยู่
อัลต้า 23
แล้วเวลาถ่ายวิดีโอมัน
แล้วเอา
สวยมาก
ซัมซุงอ่ะมันจะกลับกล้อง
จากบ่รู้ว่ะ
ที่มันซูม
ได้
เสียว่าสิถ่ายคลิปนี่แหละเออและอีกข้อเสียอย่างหนึ่งของ
ได้อะ
iPhone คือกลับกล้องไม่ได้ไม่ใช่แบบพี่น้องเฮ้ยอยากถ่ายแบบหน้าเจ้าของก่อนแล้วจังหันไปหาคนอื่นสิคือบ่ได้เด้ต้องเนี่ยต้องหันใส่กระจกจังซี่จังแบบ
ซัมซุงอ่ะมันกลับกล้องได้ตลอด
ไป
เห็นหน้าเจ้าของ
วันนั้นไปดูอยู่มันสวย สวยมาก ประมาณมื้อนั้นเราไปเบิ่งจักบาทฮึ
ราคาเท่ากันกับ14
22
พี่อยากได้อยู่นะ
มันมี 22กับ 23
แต่ว่าเก็บเงินก่อน จะเอามาถ่ายคลิปนี่แหละ
นี่ก็
พี่น้องก็ว่าเบิ่งคลิปหลายๆเนี่ยเด้อ
เป็นกำลังใจให้พี่เอกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
อืม
อยากได้ชุดใหม่อยู่ เพราะว่าชุดที่ใหม่แล้วก็ยังแก้ไม่เสร็จ
เออ ก็ยังเอาไปใหม่อยู่นะ แต่ว่าก็เอาไปแก้อยู่
แอลต้า22มัน20,000กว่าจั่งซี้
สามอยู่มือหนึ่ง
แต่ก็ถูกกว่า iPhone อยู่
มือหนึ่งอะสาม แต่ว่าไอ้23ประมาณ
แต่มันเลือกสเปคได้ไง
40,000 กว่า
มันมีสเปคแบบ แรม20แรม8แรม12 อะไร
ความจุน่ะเหรอ
เออไม่แบบความเร็วเครื่องอะ
อ๋อ
แต่ว่าเราซื้อมาถ่ายคลิปซื่อๆก็บ่ได้อันนี้เนาะ
CPU เครื่อง
พี่น่ะอยากเปลี่ยนอยู่เพราะพี่ว่ามีความรู้สึกคือหนึ่งเลยคือแบบพี่อยากกลับกล้องไปมาได้
ถ้าถ่ายคลิปจริงจังน่ะต้องไปเอาซัมซุงเพราะซัมซุงแล้วเขาเหมือนกล้องใหญ่เลย
ใช่
เหมือนไอ้กล้องพี่โมมี่น่ะ
แล้วพี่แกบอก แต่เราบอกว่ามันถ่ายวิดีโอสวยนำเดะพี่ว่าอ่ะโอเคพี่อยากได้ที่แบบว่ามันซูม
แมนสวย
แล้วมันซูมได้ใกล้กว่า iPhone อีกนะ
แม่น
เห็นว่าแล้วได้ชัดด้วย
ซูม 100เท่าอ่ะ
ซูม100 เท่า
อืมได้ชัดพร้อม
แบบ
เห็นพระจันทร์อ่ะ
พี่เห็นแบบ
ก็เลยว่าอยากได้อุ้ยสนับสนุนในเด้อจ้าจะมาถ่ายคลิปให้คุณเด
พระจันทร์เลย
คนละครึ่งก็ได้
อืมว้า
<laughs>
เป็นไงบ้างอาการตุย
พี่มันจนเป็นหนองเลยนะ
อะไร
ทอมซิน
ทอมซินเหรอ
หนูอะเป็นทอมซิน ตอนแรกน่ะหนูเจ็บคอแล้วไปซองเบิงอ่ะ
มือว่าน
จนมันเป็นวุ้นขอบอ่ะ
มือว่านมันลงไปร้องเพลงอันเอิญสั่งน้อง ก็เอ้ยหลอดบ่นอว่าหลอดบ่นอ
เป็นสามเทื่อแล้ว
เพลงยังไม่เห็นเสียงสูง ตอนนั้นน่ะที่พี่เสียงแหบแล้วพี่เจ็บคอน่ะบางปีที่แล้วน่ะ แล้วพี่ร้องเพลงนี่ล่ะ พี่บ่เศร้าย้อนเพลงนี่อีหลี
มันสูงอีหลีเด้
แบบ เหมือนเราได้นอนแล้วเหมือนเราจะดีแล้วเนี่ยพอแต่มาออกงานเปิดแล้วมาร้องเพลงนี้อีกก็คือเป็นอีกคือเก่าเด้เออ
มันตอนแรกมันเป็นวุ้นครอบ
อ่ะเล่าต่อ
ก็เลย
อือฮึ
ไป search ดูเขาว่ามันเป็นทอนซิลอักเสบแบบระยะที่มันรุนแรงแล้ว เออ ก็เลยแบบโอ้ไม่ได้แล้วต้องไปหาหมอแล้วมันกินอะไรไม่ได้เลยนะ
เอาแล้วยังไงนี่แล้วรักษาอะไรยังไง
ก็ไปซื้อยามากิน แล้วไปส่องดูมันก็เป็นหนอง แต่ตอนนี้มันหายเจ็บแล้ว
ก็คือกินยาอะไรฆ่าเชื้อเหรอหรือว่ายังไงอย่างเดียวเลย
ฆ่าเชื้อ
ไม่มีฉีดไม่มีอะไร
แล้วตอนมันเป็นอ่ะ มันมีไข้นำอย่างว่ามันเป็นแห้งอะนะ
นี่เทื่อที่สาม
อืม
คือที่สาม
เทื่อแรกอั่น
พี่เป็นอ่ะกินอะไรไม่ได้เลยนะแม้แต่น้ำอ่ะน้ำเปล่าก็กินบ่ได้น่ะหนูจนโอ้ทรมานหนู
กลับไปอุบล
มันเจ็บคอแมันบ่กลืนลงมันก็เจ็บคอ
วันที่หนูขึ้นลำเรื่องแล้วหนูเดินลงก่อนอ่ะหนูจนไห้เอาหนูเหลือใจเจ้าของ
วันไหนวะ ไม่ได้ลงก่อนวันไหนโอ๊ยมันก็อยู่คนละฝั่งแล้วสูกับบ่เห็น
มื้อนั้นหนูใส่ชุดสีม่วง ก่อนว่าหนูจะลานั่นแหละ
ใช่ไหม
แม่นวันอยู่วัน
ไม่วันนั้นน่ะ พี่ว่าจะมาอะไรนี่แหละพี่ก็เลยมาซองมาที่นี่ก็เลยเห็นนอนอยู่ ก็เลยหลบไปก็เลยบ่ได้ปลุก ว่าสิปลุกมันมาแต่งหน้า ว่าสิย่างมาซองเนี่ยพอบ่ได้มาหามันหลายมื้อก็เลยย่างมาว่าสิมาซอง
หนูนอนแบบ
วันนี้ก็เลยเห็นนอนอยู่ก็เลยเอาโอเคสงสัยอีกเดี๋ยว
ใส่สูทอัน
อีเก๋าลงจากลำเพิ่นมากก็สิมาปลุกดอกเพราะน่าจะรู้เวลาอยู่ก็เลยบ่ได้ปลุกก็เลยปล่อยให้นางนอนต่อไป
อุงอิง ใส่สูทอุงอิงอะนอน
อืมก็มื้อนั้นล่ะ
นอนไปเลยนอนแบบ
นั่นแหละวันก่อนที่มันจะลานั่นแหละ
ลุกไม่ขึ้นเลยเกาขึ้นเลยเด้อฉันมาไหวแล้วนะเลยว่า
โคราชปะวะ ไม่ใช่ที่ไหนวะ ที่ต้นน้ำนอนลมสัก ลมสัก ที่นอน
บ่ก็อีกมื้อ
ที่พี่เปิดไฟ
กับ
หนึ่งบ่
แล้วนอน
อีกมือหนึ่ง
ที่เราอั่นกางเต็นท์อยู่หม้องข้างรถตู้พระ
ลมสัก ลมสักนี่ล่ะ
แม่นอยู่ติ
วันสุดท้ายก่อนที่เราจะมา
แมน ลมสักต้นน้ำมันนอนแล้ววันต่อมาเขาเล่นอยู่ใส่
ชัยภูมิ
มันก็ค่อยลา
บ่ไหว อยากขึ้นอยู่แต่มันบ่ไหวอีหลี
หายเร็วๆฝ่าสวงฝ่าเศร้า
ถ้าลาก็เสียดายตังค์
ใช่ มันกับมีรายได้เนาะแล้วเราทำงานทางเดียวถ้าเกิดว่าเราลาเราก็เท่ากับขาดรายได้
บ่มีรายได้ สำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมมาให้กำลังใจ เราเพราะตอนนี้รถติดลมอยู่
นี่พี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจนะครับก็นี่นะสำหรับบ้านต้นน้ำที่ถามเข้ามาว่าให้ไปถ่ายน้องหน่อย มาแล้วแต่ว่าด้วยความที่ไม่มาคือแบบช่วงนี้มันนอนหน่อยมันเดินทางไกลก็เลยเข้างานช้าก็เลยแบบมาของงานคือเขาไปแต่งหน้าเลยก็เลยไม่ได้แวะมาหาน้องเลย
ช้าเหมือนกัน เข้างานช้าหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มเนี่ยเพิ่งมาถึง
แต่พอดีวันนี้ มาเร็วก็เลยแวะมาหาน้องแล้วด้วยความที่แบบว่า มาทันเวลา
หนูกันมาสาคือกันย้อน มันเหนื่อยเนาะ
หน่วยสิ
ก็นอนแบบขนาดตั้งนาฬิกาปลุกบ่าย 3สิลุกอาบน้ำ4 โมงออกจั่งซี้
แต่พอพี่ตั้ง 5 โมงนะ5 โมง6
บ่ มื้ออั่น
โมง
มื้อวานได้ย่างไปใต้เวที อั่น เอาสเปรย์ฉีดสูดไปให้เขา บัดเทื่อนี้ผู้หนึ่งไอ ไอนำกันเบิดเต็มใต้เวทีอยู่บัดนี้
ไอเบิร์ด เอาบอกง่ายๆบอกง่ายๆคือแบบ เอามันมึงจะเปรียบเทียบอย่างนอกคนอยากได้พี่น้องไปแบบใส่หมาแหมเห็นบางทีแบบมันเห่ามันเห่าเห่าต่อๆกันเนี่ยมันหอนมันหอนต่อๆกันน่ะเออจังสันเลยแบบความรู้สึกแบบนั้นเลยคือแบบผู้นึงไอแล้วก็ไอไอไอต่อๆกันไปเลยน่ะ
ไอไอคักอีหลี
วันที่อยู่อั่น หล่มสักอ่ะวันสุดท้ายก่อนจะลาก่อนที่เราจะไปชัยภูมิอะหมอกหนามาก
นะ
หนูจนแนมไปหนูจนว่าไอ้ขวัญมันเป็นฝุ่นหนาหานหรือมันเป็นหมอก
วันที่เราลงจากภูเขาใช่ไหม
เออ หมอกได้หล่าพุ่นนะหนูแบบป๊าดจนเห็นเป็นละอองลงมาจั่งซี้ล่ะ
อืม
หลายแรง
หมอก ขี่รถมามื้อนั้นก็หมอก หมอกเต็มเทิงภูเขา
แล้ววันน่ะวันที่เราขึ้นเขาน้ำหนาวนะโอ้ยแบบ
พี่รับตัวพี่หลับอย่างเดียวเลยวันนั้นน่ะพี่
บรรยากาศ
หมอกเยอะมากแล้วสวยมาก
ลากลับ
แต่ว่ามันหั้งบ่ทันได้เช้าอะนะ
พระอาทิตย์บ่ทันขึ้นก็เลย
อืมมันบ่ทันได้
ถ้าเฮาเล่นแจ้ง
บ่เห็น
ขึ้น
เฮาสิได้มาเห็นอันหมอกพอดีแบบพระอาทิตย์ขึ้นพอดีอยู่มื้อน่ะ
แล้วหมอกเยอะมากวันนั้นน่ะ
หมอกคือ แบบฟีลก้อนเมฆต่ำต่ำเลย
อุ้ยบ่เห็นว่าสูหลับเนาะบ่เห็นนำเขา
เป็นฟีลก้อนเมฆแบบหนา
เอาพี่น้องทีมยำลำลาไปก่อนครับฝากพวกเราสองคนพี่น้องด้วยนะครับบ๊ายบาย
หมูนินแล้วก็หมูตาผักบุ้งกุ้งนาง
วงนางกาสลองซองปีบ บ๊ายบาย
อดินอลัน